เฮ้ย ทำไงดีเนี่ยแผ่นดิสเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเลยเนี่ย อ้าว สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ REIY Recycle It Yourself นะคะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เพื่อนกำลังเครียดอยู่เลยเนี่ย ไม่รู้จะเอาเจ้าแผ่นดิสเยอะแยะมากมายเนี่ยไปทำอะไรดี จะไปทิ้ง ขาย ทิ้งหรือขายดีคิดไม่ออกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนิกกี้ นิกกี้พี่เพยเครียดอ่ะ
ทำอะไรอยู่เครียดเรื่องอะไรอ่ะ
เพยเครียดเราจะเอาเจ้าแผ่นซีดี เอาเจ้าแผ่นดิสเนี่ย
ดิสแผ่นดิส
ไปทิ้งที่ไหน
อ่า
ไปเก็บที่ไหน ไปขายที่ไหนเพราะที่บ้านมันเยอะเหลือเกิน
นี่ นี่ยังมีอีกไหมเนี่ยนี่มันเยอะมากเลยนะเพ่ย
ที่บ้านมันเป็นลังจ้า
แสดงว่าเก็บตั้งแต่ปออะไรเนี่ย เพราะว่าสมัยก่อนมันใช้แผ่นดิสใช่ไหมเออ
ใช่มันต้องใช้แผ่นดิส save งานบันทึกงานเยอะแยะเลยเนี่ย
เออ
เราก็ไม่รู้ว่าจะเอามาทำอะไร
เมื่อกี้ได้ยินว่าจะเอาไปทิ้งจะเอาไปขาย
ทิ้งหรือขาย ถ้าขายฉันก็ไม่รู้จะได้ตังค์หรือเปล่าเนี่ยเจ้าแผ่นดิสเนี่ย
นี่ไม่ช่วยโลกเลยนะถ้าเกิดเอาไปทิ้งเอาไปขายเนี่ยรู้ไหมว่ามันทำจากพลาสติกพลาสติกเนี่ยกว่าจะย่อยสลายเนี่ยหลายร้อยปีเลยนะเพ้ย
อ้าว แล้วอย่างนี้ก็ต้องหมกไว้ที่บ้านฉันกี่ร้อยปีหรือจะถึงจะได้ทิ้งได้
โอ้ยไม่ต้องถึง100 ปีวันนี้ก็เสร็จแล้ว
ฮะ
ทำก็เอามารีไซเคิลไง
อย่า
จริงๆเอามา
รีไซเคิลอะไรแผ่นดิสเนี่ยนะไวรัสเต็มไปหมดเนี่ยนะรีไซเคิลอะไรจ๊ะ
ไวรัสเรามันไม่เกี่ยวกันหรอกเรามารีไซเคิลเป็นสมุดโน้ต
อย่ามาซุยจ้าสมุดโน้ตเหรอจ๊ะเนี่ยนะคะเขียนอะไรได้
ไม่ได้ซุย เออ เขียนได้สิอยากรู้ไหมอยากรู้ไหมว่าทำยังไง
นิกกี้อย่ามา ทำยังไง
เดี๋ยวนิกกี้จะบอกนะว่าอุปกรณ์หลักๆสำหรับการทำ แผ่นดิสเป็นสมุดโน้ตเนี่ยทำยังไง
ทำไงอ่ะ
ก็อย่างอื่นเนี้ยเอ้ยอย่างแรกก็ต้องมี
เออ
แผ่นดิส ที่เพ่ยบอกว่าจะเอาไปทิ้งเนี่ยแต่ว่ามันกลับมารีไซเคิลได้
อ่ะ อ่าฮะ
แล้วก็มีห่วงสำหรับร้อยแผ่นดิสให้มันเป็นสมุดโน้ตแต่ว่าถ้าเกิดมันไม่มีกระดาษมันก็จะเขียนไม่ได้ถูกปะ
เออ อืมอ๋อก็ต้องมาเป็นกระดาษโน้ต
มันก็ต้องมีกระดาษด้วย อืม
เฮ้ยน่าสน
ไอเดียดีปะ
น่าสนน่ะ
ดีปะนี่คิดมานานเลยนะเนี่ย
คิดมานานเลยใช่ไหมใช้เวลากี่ปีเนี่ยนั่งคิดมันเป็นโอ้เหรอ
เออเพื่อเพื่อเลยเนี่ยนี่ก็ พอดีเลยว่าเพื่อมีแผ่นดิสเยอะขนาดนี้ก็มาทำได้เลย
เออ อุยแต่เยอะมากจริงๆนะ
อ๋อ
ก็ น่าสนอ่ะลดโลกร้อนได
นี่คือ ใช้
สามารถทำเป็นสมุดโน้ตได้
่
เฮ้ย
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างนี้
คุณผู้ชมทางบ้านคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยมีแผ่นดิสเต็มบ้านไปหมดเลยเหมือนบ้านเพยเนี่ยนะคะ
อ่า
คุณผู้ชมรีบๆมารวบรวมเลยตอนนี้ แล้วก็ตั้งกล่องไว้หน้าบ้านไม่ใช่หน้าบ้านสินั่งที่หน้าทีวีใช่แล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้านะ
อืม เออ
เราจะทำให้ดูว่าแผ่นดิสเนี่ยสามารถทำเป็นสมุดโน้ตได้ยังไง เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาชมพร้อมกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ RE-IY จะมาแนะนำ3เทคนิคสุดประหยัดแบบคนรักโลกค่ะ 1. ไม่ดื่มน้ำขวด หากในท้องที่ของคุณเนี่ยมีน้ำประปาที่ดื่มได้ คุณอาจจะดื่มน้ำจากก๊อกหรือเครื่องกรองน้ำแทน โดยการสำรวจจาก National Resource Defense Council ที่สหรัฐอเมริกา พบว่า1ใน3ของน้ำขวดทั่วไปเนี่ย อย่างไรก็ตามมันก็จะมีสารปนเปื้อนอยู่ดีค่ะ และคุณก็ยังจะต้องจ่ายเงินเป็นค่าขวดพลาสติกแทนด้วยค่ะ 2. ใช้ถ่านชาร์จ คุณอาจจะเห็นว่าถ่านจำพวกนี้แพงแพง แถมยังต้องซื้อที่ชาร์จอีก แต่ความจริงก็คือในแต่ละปีเนี่ย เราทิ้งถ่านไฟฉายที่ไม่ได้ใช้แล้วจำนวนมหาศาลเลยทีเดียว ซึ่งกลายเป็นขยะปนเปื้อนสารพิษทั้งนั้น ซึ่งถ่านชาร์จอาจจะมีอายุการใช้งานนานกว่าถ่านธรรมดาถึง 3,000 เท่า แต่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยกว่าถึง 30 เท่าเลยนะคะ และข้อ 3 การเดินด้วยราคาน้ำมันสูงถึง 40 บาทต่อลิตร การเดินหรือการใช้รถสาธารณะแทน จะทำให้คุณประหยัดได้ 2-3 บาทต่อกิโลเมตรเลยทีเดียวค่ะ รวมๆแล้วก็หลายพันบาทต่อเดือนเลยนะคะ หรืออาจจะถึง 10,000 บาทต่อปีเลยด้วยซ้ำไปค่ะ อีกอย่างนะคะ ยังช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และได้ใช้เงินให้หมุนเวียนภายในชุมชนด้วยนะคะอ๋อนอกจากการเดินแล้วเนี่ย การใช้จักรยานในการเดินทาง นอกจากจะได้ออกกำลังกายแล้วเนี่ย ก็ยังช่วยให้คุณเนี่ยรักโลกด้วยค่ะ
ตั้งแต่ยุคก่อน คนที่มีความคิดสร้างสรรค์มักโดดเด่นจนเป็นที่ต้องการ นี่ก็เป็นที่ต้องการ
An all new design. Design is not good.
เขาก็เป็นที่ต้องการ และก็มาถึงยุคนี้ ก็เหมือนเดิม ทุกหลักสูตรเน้นความคิดสร้างสรรค์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ มหาวิทยาลัยสร้างสรรค์
<laughs>
กับรายการ RE-IY Recycle It Yourself ค่ะ ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงเวลาที่เพยรอคอยเลยทีเดียวนะคะว่านิกกี้เนี่ยเขาจะนำแผ่นดิสเนี่ยมาทำเป็นสมุดโน้ตได้อย่างไร
ทำได้แน่นอนค่ะเพ่ยเพราะว่าแผ่นดิสของเพ่ยเนี่ยรกมากๆแต่ก่อนอื่นที่จะทำนิกสงสัยมากเลย
เยอะ ว่า
ผ้ากันเปื้อนอะไม่มีให้เขาเหรอ น่ารักอะอยากได้อะ
อยากได้ใช่ไหม
มีปะ
จัดให้อ่ะ
โอ้
เลิศเลิศเลิศแต่
จริง ทำไมอะ
ใส่ผ้ากันเปื้อนแล้วนะ
ทำไมอะ
เธอต้องมาช่วยฉันเก็บแผ่นดิสต่อที่บ้านด้วย
โอ้ สบายมากของชอบทำความสะอาดบ้านเนี่ยชอบ
ได้เลย เก็บของด้วยนะ
ขออนุญาตถูนิดนึงนะ
อย่างอื่นด้วยนะ อืม
ก็แผ่นดิสเนี่ย ที่เพื่อจะไปทิ้งอ่ะมันทำลายโลกเปล่าๆนี่ก็เลยคิดไอเดียขึ้นมาว่า ควรที่จะนำมารีไซเคิล ให้เกิดประโยชน์นั่นก็คือ
อ่าฮะ
ทำสมุดโน้ตนั่นเองก่อนอื่นนะคะก็ต้องมีแผ่นดิสเจ้าแผ่นดิสแผ่นนี้ก่อนนะคะทั้งหมด2แผ่นเพื่อจะประกบหน้าแล้วก็ประกบหลังกันนะคะ
อ่า ค่ะ
แล้วก็มีกระดาษค่ะไว้ สำหรับเขียนโน้ต
อ๋อกระดาษเขียนโน้ตนี่จะเป็นกระดาษสีก็ได้ใช่ปะ
กระดาษสีหลายๆสีก็ได้นะอย่างนี้เรามีแค่สีเดียวเนาะ
เออ โอเค
เสร็จแล้ว เราก็นำมาตัดให้มันเท่ากับแผ่นดิสค่ะตัดให้เท่ากันแบบนี้นะคะ
อืม
แล้วเห็นไหมว่าแผ่นดิสมันจะมีรูสำหรับร้อย
รูร้อย
เราก็นำกระดาษเนี่ยมาทาบกันแบบนี้
อ่าฮะ
แล้วก็จุดทำสัญลักษณ์ไว้เอาเพื่อทำจุด้ไว้เลย
จุดรูไว
จุดไว้ เพื่อ
จุดไว้
จะมาเจาะ
เอ๊ะ อ๋อเขารู้แล้วแหละ
ทำไม
เนี่ยเห็นปะมันมีรูอยู่ข้างนึงแต่รูเนี้ยมันปิดอยู่ แล้วก็เปิดมันขึ้นมาสิ
ทำไงอ่ะ
ไม่บอกผู้ชมทางบ้านไงเผื่อไม่รู้
เผื่อไม่รู้บางคนไม่รู้ไง
<laughs>
เอาเจาะนะเพื่อเราใช้อะไรเจาะ
เราใช้ตะกุย
ตาไก่
ตาไก่ ตาไก่หรือเขาเรียกว่า
ตาไก่ ตุ๊ดตู คือว่าถ้ามันเจาะหลายๆอันมันจะรู้สึกแบบแข็งๆมันจะไงมันจะยากอ่ะก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเจาะก็ได้นะคะถ้าเกิดน้องๆทำ
อ่า ใช่น้องๆที่ดูอยู่นะคะแล้วก็ ไม่สามารถเจาะได้เพราะว่าตะไก่เนี่ยมันก็แข็งเนาะแล้วก็กระดาษหลายอันอีกอะก็ให้คุณแม่คุณพ่อมาช่วยเราเจาะนะคะ
ใช่ เสร็จแล้วเนี่ยถ้าเราเจาะหลายๆอันแล้วเนี่ยเราจะได้เป็นแบบไหนเพ่ยแบบนี้ปะ
แบบนี้เลย
แบบนี้ เนี่ยหลายๆอันอย่างนี้นะ
แล้วยิ่งถ้าเป็นหลายๆสีด้วยนะเพื่อว่ายิ่งโอเคยิ่งสวยเข้าไปอีกอ่ะ
ยิ่งสวยเลยนะ ความจริงนี่เรา
โอ้ยแข็งอ่ะ
ทำเยอะกว่านี้ก็ได้นะเพราะว่า
ใช
มันจะได้ดูแบ่บว่าหนาๆจดเยอะๆเสร็จแล้วเนี่ยเราก็นำ
เออ
มาประกบกัน
ค่ะ
แบบนี้
ประกบประกบแล้ว
ประกบกันนะจ๊ะแบบนี้ค่ะ
อ้าวหารูไม่เจออีก
นี่ประกบกัน
เสร็จแล้วได้
แล้วเห็นรูไหมคะเห็นรูไหมเห็นเพื่อเห็นรูไหมคะ
เห็นรูค่ะนี่ไงมันเป็นรูสองอันนี้
เราจะใช้เจ้าห่วงนี้ค่ะร้อย
ค่ะ
เข้าไปนะคะเป็นห่วงที่ได้จากการทำรายงานฟิวเจอร์บอร์ดอะไรอย่างงี้แต่ว่ามันจะมีห่วงอีกประเภทหนึ่งแบบไหนคะเพื่อน
เออ อ๋อห่วงสีทองอะเหรอคะห
อันนั้น่มันจะแบบ
วงสีทองมันรู้สึกว่ามันจะอ่อนกว่านี้อ่ะ
อ่อนๆอันนี้มันจะแข็งแรงกว่าก็เลยเลือกแบบนี้มาราคาก็พอๆกันนะคะ
อืม อ๋ออ๋อปิด ปิดแล้วเจ็บมือจัง
ร้อยเข้าไปเลยนะ แล้วบีบมันอาจจะแข็งนิดนึงนะแต่ว่ามันทนทาน
อุ้ย โอเคของเขาได้แล้วแหละนี่
อ้าว
เฮ้ยมันเปิดได้อะเก๋ไก๋
ของเขาก็ได้แล้วนี่เห็นไหม
นี่เปิดอย่างนี้ก็ได้
เปิดได้เห็นปะ นี่
โอเค
แล้วมันตัดกันมากนะสีเงินกับสีกระดาษอะ
ได้แล้ว อ่าฮะสวย
แค่นี้ยังไม่สวยพอเพ้ย
ยังไม่สวยเหรอ
นิกเตรียมอุปกรณ์นี่ของตกแต่งมาให้เลยนี่ค่ะ
อะไรคะ เฮ้ย
เห็นเพ้ยชอบแบบว่าชอบ้ดอกไม้ชอบจัดสวนจัดบ้านก็เลยแบบนำดอกไม้กระจุกกระจิกเนี่ยมาให้ตกแต่งอ่ะเรามาเริ่มตกแต่งกันเลยดีกว่า
ดอกไม เออ เย่
ก่อนอื่นที่จะตกแต่งเนี่ยเห็นไหมคะว่าแผ่นดิสเนี่ยมันจะม
อ้าวี
แบบอย่างเงี้ยค่ะจะมีกับกระดาษไว้สำหรับเขียนไฟล์แล้วก็สามารถนำมาตกแต่งเขียนอะไรเรื่อยเปื่อยของเราก็ได้นะหน้าแผ่นดิสอะไรอย่างงี้
อ๋อมีกระดาษที่เขียนไว้อยู่ เออ ให้จะเขียนว่า
เขียนเอาไปเลย
re
I
i y ทำไมต้องมาเขียนตามเขาด้วยอ่ะ
Y ไม่อันนี้นึกเองนะ
จริงอะปะลอกเลียนกันเลยปะ
เราแบบว่าสนับสนุนรายการเรานิดนึง่
แนๆบายเพ่ๆด้วยแหละ
เสร็จแล้วค่ะแบบนี้ค่ะมันก็ยังไม่สวยพอเราก็ตกแต่งกันต่อดีกว่าเฮ้ย
ใช่ ได้เลย
โดยที่เราจะใช้กาวเนี่ยติด
ของเพื่อนใช้เกายู
ของนี้ใช้กาวลาเทคนะคะกาวยูหูเนี่ยระวังนิดนึงมันจะแบบ มันจะเยิ้ม
มันพอบีบออกมาบางทีมันออกมาเยอะมากค่ะก็ต้องระวังนะคุณผู้ชมค่อยๆบีบทีละนิดหรือไม่ก็ง่ายๆเลยก็บีบใส่กระดาษก็ได้หรือว่าบีบใส่หาอะไรมาลองอะค่ะ
ใช่ ไม่ต้องทาเยอะมากเดี๋ยวมันจะเยิ้ม่นะคะ
ใช
ทาแบบนิดๆหน่อยๆพอ
เฮ้ยกลัวมันจะเลอะออกมาอีกอะนิกกี้
นี่ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆบีบไงเพ่ย
โอ้ยนี่ไงมันมาทีเดียวเลยอะเห็นปะเฮ้ยไม่ต้องเอากระดาษมาลองไว้
ค่อยๆบีบนะคะ ใช่ใช่อีกต้องหากระดาษมาลองไม่งั้นมัน
โอ้ยเยอะไปนะตัวเองค่อยๆสิ
จะเยิ้ม
เยอะไปนะบางทีอะ
บางทีกาวลาเทคก็เยอะไปเหมือนกันนะ
จริงปะ
จริง
หรือเธอจุ่มหรือว่าล่ะแต่อันนี้บีบ
แต่ไม่เป็นไรมันก็ไม่ค่อยเยิ้มเท่าไหร่
อ่า
เนี่ยมีครบทุกสีเลยเป็นไงล่ะ
เฮ้ยสนุกอ่ะ
ทำแล้วเพลินนะเพ่ย
ใช่ บางทีเบื่อเบื่อไม่รู้จะไปไหนก็แบบเก็บบ้านเก็บของแล้วแบบหาอะไรกระจุ้มกระจิ้มมาทำก็ได้
แผ่ น คือแผ่นดิสเนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรเลยอะเรามาทำอย่างนี้ก็สนุกดีเหมือนกัน
จริง
ดูแบบว่าใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เหมือนกันนะ
เออ
เนี่ยง่ายๆ
เฮ้ยมันน่ารักขึ้นเยอะเลยอ่ะนิกกี้
แต่ของนิกติดแบบนี้ไปหน่อยนี่ของนิกเสร็จแล้วค่ะแบบนี้
แบบนี้ของเขาก็เสร็จแล้วแบบนี้
แบบนี้เป็นไง
อ้า
สวยไหมเอ่ย
ได้แล้วแหละ
โหอย่างนี้ก็ถือว่าช่วย
เฮ้ย
แบบ
ช่วยลดโลกร้อน
ใช่แถมยังได้สมุดโน้ตมาจดฟรีๆอีกด้วยนะ
แล้วที่สำคัญเลยบ้านเพยสมุดเอ้ยบ้านเพยแผ่นดิสเนี่ยเยอะมาก
อืมก็เอาไปแจกเพื่อนๆได้นะ
ใช่ทำแจกให้เพื่อนๆเนี่ย
เออ เออทำแจกเพื่อนๆได้
ไม่เสียตังค์ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือแบบอยากจะบอกว่าคุณค่าของเราเวลาเราทำอะไรอย่างเงี้ยเราให้กับใครที่เรารักหรือว่าให้ของเพื่อนๆเนี่ย
อืม อืม
มันจะมีคุณค่ามากกว่าการที่เราไปซื้อของให้อีก
ใช่แล้วค่ะแล้วแถมยังนำสิ่งของที่ไม่ได้ใช้แล้วในบ้านเพื่อนๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยเอามากลับมารีไซเคิลใช้ได้อีกเออขออาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าเราขอมาอีกได้ปะ
อืม อืม ใช่
ได้ปะ
เธอเป็นใครอ่ะ
จะให้มาไหมล่ะมาช่วยเก็บบ้านอะให้มาไหม
ฮะ อ๋อเธอมาช่วยเก็บบ้านมา
เออช่วยเก็บบ้านอะมาไหมล่ะ
<laughs> นั่นก็อยู่ไปตลอดทุกละทุกวีคเลยกันแล้วกันนะคะ
ได้ได้เลย จะได้นำของแบบที่เพื่อนไม่ใช้เนี่ยมาประดิษฐ์กันแบบสนุกไง
เออ ใช่บ้านฉันก็จะได้แบบว่า
กลายเป็นบ้านรีไซเคิลหรือเปล่า
นะ บ้านรีไซเคิลบ้าน REIY ไปโดยปริยายอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ รู้สึกสนุกเหมือนกันอ่ะ
อ่านะคะสำหรับนิกกี้วันนี้ก็นอกจากจะทำอันนี้แล้วเนี่ยมีอะไรที่จะฝากบอกกับคุณผู้ชมอีกไหม
มีแน่นอนค่ะก็อยากให้คุณผู้ชมนะคะช่วยกันลดโลกร้อนนะคะโดยการที่นำของที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะหรือว่าเหลือใช้แล้วนะคะกลับมารีไซเคิลนะคะทำให้มันกลับกลายมีประโยชน์มากขึ้นโดยการที่ไม่ว่าจะเป็นประดิษฐ์นู่นประดิษฐ์นี่ทำให้เรามีของใช้แบบกระจุกกระจิกเนี่ยน่ารักเนี่ย
อืม ใช่ อ่า
ได้ทั้งนั้นเลยค่ะโดยที่แบบไม่ต้องไปเสียเงินด้วย
ค่ะ
ใช่
แล้ววันนี้นะคะรายการของเราเนี่ยก็คงหมดเวลาไปแล้วนะคะแล้ววันนี้พี่เป้ก็ต้องขอขอบคุณนิกกี้มากๆเลยทีเดียวนะคะที่มาช่วยพี่เป้ทำของที่พี่เป้กำลังจะทิ้งเนี่ยให้มาเป็น
ขอบคุณค่ะ ให้กับ สมุดโน้ต
ให้มันเป็นให้เป็นสมุดโน้ตได้นะคะแล้ววันนี้นะคะรายการของเราก็ต้องขอลาคุณผู้ชมกันไปก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันได้กับอาทิตย์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สมุดโน้ต
บ๊ายบาย